ฮะ แล้วคุณยายปากแดง บ้านเลขที่สามเจ็ดศูนย์หกแปดหกเอื้ออาทรสกลนคร คุณเป็นใครก็ในเมื่อคนเสียชีวิตไปแล้ว ปัญหาของผมมันมีอยู่ว่า
พ่อผมชื่อ สนองแซ่ลิ้ม แซ่ลิ้มนะ แต่มีนามสกุลธานีเนียมแต่วงเล็บแซ่ลิ้มไว้เพราะว่านามสกุลแซ่ลิ้ม ผมเคยถามบุคคลคนหนึ่งเคยอยู่ที่ลจอุดรธานี จุดหนึ่งจุด วงกลม บอกว่าเป็นญาติกัน พ่อผมชื่อนายสนองธานีเนียมแซ่ลิ้ม เป็นหลานแท้ๆ ของคุณปู่แย้มศรีทางจังหวัดอุดรธานีนะ ผมขอให้การแค่นี้นะ คุณยายปากแดงอยู่ที่สกลนคร บ้านเลขที่หกแปดหกทับ สามเจ็ดศูนย์ ไปมาเมื่อกี้เนี่ย